ฮั่นแน่ เฮ้ย มึงคิดให้ดีก่อนนะ
ฮะ เชื่อ มาจนได้สินะ มันนานแค่ไหนแล้วนะที่มึงไม่เอาซอสมะเขือเทศมาให้กู เฮ้ยไอ้ควายกูอยู่นี่ สมน้ำหน้ามึงหน้ากระแทกดิน แหกไหมนะมึง ตากูบ้างละ ตกไปซะ เฮ้ย อ้าว เกิดใหม่เหรอ มันไม่ใช่ Minecraft นะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดมึงเจ๋งเหรอ กระจอก มึงมันก็แค่เด็กกระโปรงเฮ้ย พูดไม่ทันขาดคำ ฮะแน่มึง มีแค่นี้เองเหรอ มาดิมาดิ เฮ้ยเฮ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่โดนเฉียดนิดเดียว อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยต่อไปนี้ กูจะไม่เอาซอสมะเขือเทศมาให้มึงแล้ว มึงไม่เอาซอสมะเขือเทศมาให้กู กูก็จะไม่ให้มึงเหมือนกัน ลาก่อนนะนี่นี่ นี่สะใจเว้ย สะใจ แค่ซอสมะเขือเทศ มึงถึงกับฆ่าพี่น้องกู มึงได้เวลาลงนรกแล้ว พร้อมหรือยังไอเด็กเปรต อ้าปากรอได้แล้วมึงอะ ฮะ เดี๋ยว ไอ้นี่มันเด็กกระโปรงในความฝันกูนี่หว่า เฮ้ย เอาไงดีวะ เฮ้ยฆ่ามันซะไอ้เย็ดแม่
If we're really friends, you won't come back.
อ่านไม่ออกไอชิบหาย มึงเอาอะไรมาให้กูอ่านวะเนี่ยเย็ดแม่เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้าแล้วกันนะไอ้เย็ดแม่ กูพูดได้คำเดียวว่าเย็ดแม่